นี่แหละครับกุ้งกับปลา ที่เลือกแล้วครับผมเลือกออกมาแล้วครับผมนี่ครับ ที่พี่สอนมาเมื่อนี้แหละครับนี่ สอนมาแล้ว นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ กุ้ง ตำปนครับนี่ ตำปน สุดยอดเลยครับ นี่ครับปลานี่ก็มกครับปลาน้อย สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ ตอนหัวค่ำล่ะครับผมว่าสิมาสอนปลาเข็งหน่อยแต่พอดีมาเบิงมันมีสองสามหนองอยู่นี่ครับ ในโกนห้วยครับในห้วยในในคลองเฮานี่ครับน้ำมันเริ่มแห้งครับผม ระบาดนี้มันมีม่วน ลูกปลาครับผม ปลาลูกคอกปลารดน้อยยังสิครับกุ้งก็มีครับ มันไก่สีน้ำแห้งนี้ปลาครับผมว่าสีสอนครับผม ม่วน อ่ากุ้งม่วน ปลาขาวม่วนปลารดนี่ว่าสีไปมกกินครับแต่ว่า ถ้าเป็นปลาลูกคอกครับผมปลาข้อน้อยนี่สิไปปล่อยครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องว่ามันจะมีปลายังแน่ครับหลายส่ำใดครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ นี่ครับพี่น้อง กุ้งมีแต่ใส่นี่เลยครับ เป็นกุ้ง กุ้งห่วยครับกุ้งฝอยครับแต่ตัวใหญ่ครับนี่กุ้งงูน้ำแหนครับตัวใหญ่ครับ นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะเก็บกุ้งครับผม ครับกุ้งมันที่มี ใส่แบบนี้เลยครับ ใส่นี่ครับ หลายอยู่ด้วยพี่น้องพอได้ก้อยอยู่ครับผม กุ้งเต้นครับ ได้มากุ้งเต้นก็ได้ครับสิป่นก็ได้ครับ ตำแจ่วก็ได้ครับโอ้หอนครับผม นี่ครับกุ้งฝอยมีแต่จุงสีเลย แบบหลายเลยนึกว่าแม่นใหม่บ่แม่นได้นี่ครับ เป็นกุ้งทั้งนั้นเลยครับ ครับน้องหนึ่ง นี่ก็คักคือกันครับจักเป็นยัง นี่ครับน้ำหน่อยๆเองเด้ครับ น้ำขวดไปเลยนี่ครับ บรรยากาศครับผมภายในโกนห้วยครับ นี่ครับภายในห้วยเป็น ลำห้วยครับแต่ว่าบางบางช่วงบางตอนก็ตื้นเขินครับผม ขาดข้อแนวนี้ครับ อยู่ข้างบนกันนานมีอีกน้องหนึ่งครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งน้องนี่ก่อนครับว่าจะเป็นยังไง อ่ามาแล้วครับพี่น้องขึ้นมาแล้วครับสอนกุ้งเมื่อสักครู่นี่ครับเมื่อกี้นี่ ได้อยู่ครับแต่ว่า ได้บ่หลายครับได้ได้พอได้กินนั่นแหละครับพอได้ เฮ็ดกุ้งเต้นพอได้ป่นครับผม เป็นกุ้งแหนงามอยู่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ผลงานครับผม แบบเต็มถังเลยครับ ได้เกือบครึ่งถังครับนี่ แต่แน่เมืองสีมันลักษณะมันเลิกซื่อๆครับผมแต่มีข้างล่างมีแต่กุ้งครับผมเอาใส่น้ำจักหน่อยเพื่อให้มันบ่ตายครับ กุ้งหลายอยู่ครับนี่ มีกุ้งมีปลาขาวครับผมเอาไปหมกครับสุดยอดเลย นี่นะครับพิธี หากินมันหมานแบบ ฟุกๆครับมื้อนี้ หากินมันหมานแบบฟุกๆก็ว่าได้ว่าจะมาเอาปลาเข็ง ไปเจียบเหยื่อปลาคอครับผมไปจะไปใส่เบ็ด แต่ว่าเห็นกุ้งหลายเลยเปลี่ยนใจครับผม กุ้งไม่เจียวครับเป็นกุ้งดำเลยครับกุ้งแหนครับผม อยู่บ้านเฮา หากินบ่ค่อยได้ครับส่วนใหญ่กุ้งคู่มือนี่มีแต่ เอาลอบเอากระบังไปใส่เอาครับผม แล้วก็ลอกหัวอาหารกุ้งดำแบบนี้ก็เลยจะบ่ค่อยมีครับมีแต่กุ้งน้องขาวๆครับผม นี่นะครับ ครับ นี่แหละครับกุ้งกับปลา ที่เลือกแล้วครับผมเลือกออกมาแล้วครับผมนี่ครับ ที่พี่สอนมาเมื่อนี้แหละครับ สอนมาแล้ว นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ กุ้ง ตำป่นครับนี่ ตำป่น สุดยอดเลยครับ นี่ครับปลานี่ก็มกครับปลาหน่อย นี่นะครับ ผลงาน ปลาขาวครับมกหมอ นี่ครับตำกุ้งครับผม กับดอกกระเจียวต้มครับผมผักกระโดนมะเขือครับผม มาครับกินข้าวนำกันครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ